สวัสดีค่ะพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะกับช็อตเด็ดวิเคราะห์บอลวันนี้ by หลิงหลิงค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนที่จะไปพบคู่เด็ดวันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจทีเด็ดวิเคราะห์บอลไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลสเต็ปรวมถึงข่าวสารวงการฟุตบอลนะคะ อัปเดตก่อนใคร พี่ๆสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหลิงหลิงได้เลยนะ รับทีเด็ดเพิ่มเติมนะคะ แอท เอ เอ หนึ่งหกแปด ค่ะ มีแอดนำหน้าด้วยนะ มีสาวสวยดูแลบริการพี่ๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวจ้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปต่อกันที่ สี่ คู่เด็ดที่หลิงหลิงนำมาฝากพี่ๆในวันนี้นะคะ เริ่มที่คู่แรกค่ะ ราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนครราชสีมา เอฟ ซี ค่ะ การเจอกันของคู่นี้นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงเดือนตุลาคม เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เจอกันครั้งล่าสุดช่วงเดือนเมษาค่ะ ผลปรากฏว่าเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เหมือนกันเลยนะคะพี่ๆ มาดูในช่วงสถิติล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของลีกนะ ชนะ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด และเสมอไป สอง นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ เจ็ด ของลีก เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด และเสมอไป สี่ นัดนะจ๊ะพี่ๆ สำหรับคู่นี้นะคะ ฟอร์มการเล่นล่าสุดนะ ผลออกมาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ หลิงหลิงเลยมองว่านครราชสีมา เอฟ ซี นะ น่าจะชนะทีมเจ้าบ้านไปได้นะคะพี่ๆ มาต่อกันที่คู่ สอง นะคะ สุโขทัย เอฟ ซี ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลำพูนวอริเออร์ค่ะ การเจอกันของคู่นี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนสิงหาค่ะ ทางเจ้าบ้านนะ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เจอกันครั้งล่าสุดช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ทางเจ้าบ้านนะคะ แพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม กันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันในส่วนสถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของลีก เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด และเสมอไป หนึ่ง นัดค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ เก้า ของลีกเนาะ เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด และเสมอไป สอง นัดนะจ๊ะ สำหรับคู่นี้นะคะ หลิงหลิงมองว่าลำพูนวอริเออร์นะคะ น่าจะชนะทีมเจ้าบ้านอย่างสุโขทัย เอฟ ซี นะคะพี่ มาต่อกันที่คู่ สาม นะคะ เอสตันวิลล่าค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันค่ะ โดยสถิติการพบกันของคู่นี้นะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนตุลาคมค่ะ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะคะ ในช่วงมีนาคม ทางเจ้าบ้านเนาะ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ กันเลยทีเดียวจ้า ส่วนสถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ ห้า ของลีกนะ เอาชนะไปได้ สี่ นัด แพ้ไป หนึ่ง นัดนะคะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ สิบแปด ชนะ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด และเสมอไป หนึ่ง นัดนะคะพี่ๆ สำหรับคู่นี้นะคะ หลิงหลิงเลยมองว่าเอสตันวิลล่านะคะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันไปแน่นอนเลยจ้าสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆ เปอร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดค่ะ สถิติการพบกันของคู่นี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนสิงหาคม ผลปรากฏว่าเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นะคะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ทางเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อ สอง กันเลยจ้า มาดูในส่วนของสถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของลีกนะ เอาชนะไปได้ สอง นัด แพ้ไป สอง นัด และเสมอไป หนึ่ง นัดค่ะ มาต่อทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ เก้า ของลีก ชนะไป สาม นัด แพ้ไป สอง นัดค่ะสำหรับคู่นี้นะคะหลิงหลิงมองว่าสเปอร์นะคะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนเลยจ้ะพี่ มาต่อกันที่สรุปผลการวิเคราะห์คู่เด็ดที่หลิงหลิงนำมาให้พี่ๆในวันนี้นะคะ โดยคู่แรกนะคะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่นครราชสีมา เอฟ ซี ค่ะ คู่ที่สองนะคะเล็งเป้าไปที่ลำพูนวอริเออร์ค่ะ คู่ที่สามนะคะพี่ๆหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่แอสตันวิลล่าค่ะ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่สเปอร์ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ติดตามหลิงหลิงนะพี่สามารถจัดหนักจัดเต็มเม็ดนี้ไปพร้อมกับหลิงหลิงได้เลยนะจ๊ะ หากพี่ๆชอบคลิปนี้นะคะหลิงหลิงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หลิงหลิงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ